กลายเป็นประเด็น Talk of the Town หลังสงกรานต์เลยนะครับผู้ชมครับเมื่อพระเอกหนุ่มกันสมายออกมาแฉเพื่อนร่วมวงการนะครับที่เป็นผู้ชายครับตนเองเลิกกับแฟนได้เพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้นนะครับปรากฏว่าดาราคนนี้ทักมาครับผู้ชมครับแฟนเก่ามึงป่ะคนนี้แฟนมึงป่ะนี่และหนุ่มกันก็บอกว่าเลิกแล้วทำไมวะ หลายตับยังเอ้ยคบกันป่ะนี่คบกันนานป่ะก็คือถามผู้ชมที่ถามไปแนวนี้นะครับแล้วก็ถามว่าถ้ากูคุยเนี่ยมึงโกรธหรือเปล่านะครับหนุ่มกันก็ตอบกลับไปว่าสรุปคือมึงชอบ และฝั่งนั้นก็บอกเพื่อนเพื่อนฮะแต่กูดูไปดูมาก็เด็ดอยู่นะ นี่คุณผู้ชมปรากฏว่าหนุ่มกันสมายโพสต์เรื่องนี้ลงบนโลกโซเชียลเมื่อคืนนี้ครับจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ในขณะนี้นะครับบอกว่ารอให้เจ้าตัวออกมาขอโทษต่อหน้า ถ้ามาขอโทษก็พร้อมจบแบบลูกผู้ชายแต่ถ้าไม่ขอโทษนี่ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องนะครับนี่ออกมาโพสต์เรื่องนี้ครับผู้ชมทำให้กลายเป็นที่ คนก็เดากันสินะครับเนี่ยครับบอกพระเอกดารานะครับที่คนฟอลเป็นล้านนะครับอดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่น แล้วเคยมาขอฟันแฟนเก่าผมที่เพิ่งเลิกได้1อาทิตย์ คุณผู้ชมนี่จนกระทั่ง ชาวเน็ตนักสืบโซเชียลทำงานกัน อีซ้อขยี้ข่าวครับคุณผู้ชมเฉลยนะครับก็คือเขาโพสต์แชทเนี้ยก่อนบอกว่าเป็นแชทที่กันสมายคุยกับทางด้านพระดาราคนนี้เนี่ย นี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับปรากฏว่าในคอมเมนต์คุณผู้ชมนะครับมีการแปะภาพนะครับเป็นภาพของดาราชายคนนี้แล้วก็ใส่หน้า question mark ไว้ นี่ไม่รู้ว่าคือใครนะครับแต่อีซอใบ้ไว้ในโพสต์บอกว่าคำใบ้ก็คือแม่ชื่อย้อย ไม่รู้คุณผู้ชมลองไปเสาะหากันดูนะครับขณะที่ใน Twitter เนี่ยก็เดากันไปต่างๆนานานะครับหากใครอยากรู้แหละนะครับผมก็รู้แต่พูดไม่ได้นะครับลองไปดูในคอมเมนต์ของเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับเขาบอกนะครับก็พูดเป็นกลางก็เพื่อนเลิกแล้วนะเราก็มีสิทธิ์จะจีบได้หรือเปล่าถ้าเราโสดแต่มันก็ไม่ดีเนอะแฟนเก่าเพื่อนนี่ ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปคุณผู้ชมนี่ก็โอ้โห เฉลยกันนะครับในคอมเมนต์ใครรู้ลงมาเฉลยให้คนอื่นรู้บ้างก็ได้นะครับในคอมเมนต์ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมก็โอ้พูดจาแบบนี้กับเพื่อนนะครับต้องแบบดีกว่านะครับอยู่ในวงการเดียวกัน เรียกได้ว่าไม่แผ่วจริงๆนะครับถึงกับจะขออึ๊บ แฟนเก่าเพื่อนที่เพิ่งเลิกกันได้1อาทิตย์เนี่ยมันก็เกินไปหรือไม่อะไรยังไงครับก็ว่ากันไปครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ